สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลประจำวันจันทร์กันนะครับ วันนี้ฟุตบอลอาจจะไม่ได้เยอะ แต่ว่าก็มีลีกชั้นนำลงแข่งขันกันนะครับ วันนี้เราคัดมาสองคู่เหมือนเดิมนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนนะ น่าจะเป็นคู่ที่ น่าติดตามที่สุดในวันนี้นะครับ จะเป็นเชลซีเปิดบ้าน เจอกับวูฟแฮมตันนะครับ เชลซีของเอนโซมาเรสกานะครับก็ ช่วงหลังที่ฟอร์มตกไปนะตั้งแต่ช่วง ปลายเดือนธันวาคมนะครับก็ตอนนี้ หกเกมหลังสุดของเชลซีชนะเกมเดียวนะก็คือเกม เอฟ เอ คัพนะครับที่ ชนะมอร์แคปไป ห้าศูนย์ แต่ว่าเกมลีกเนี่ยทำแต้มหมดกระจายเลยนะครับห้าเกมหลังสุดไม่ชนะใคร นะครับสามเกมเสมอสองเกมแพ้นะครับตอนนี้เชลซีหล่นมาอยู่ที่หกแล้วนะครับสามสิบเจ็ดคะแนนจากยี่สิบเอ็ดเกมครับ ถ้าวันนี้ชนะได้นะครับจะขึ้นไปเป็นที่สี่ครับแซงหน้าซิตี้กลับไปอยู่ที่สี่เหมือนเดิมนะครับส่วนวูฟแฮมตันครับตอนนี้กำลังหนีตายนะมีสิบหกแต้มเท่ากับอิปสวิชทาวน์แต่ว่า ประตูได้เสียเนี่ยดีกว่านะครับ ผลงานของวูฟก็ไม่ค่อยแน่นอนเหมือนกันนะถ้าเกิดนับแค่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยสามเกมหลังสุดก็โดนยิงไปถึงแปดลูกนะครับแล้วก็ไม่ชนะใครและเป็นการแพ้ถึงสองเกม นะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆถ้ามองตาม ผิวเผินเลยนะชื่อชั้นศักยภาพทีมเชลซีเหนือกว่าครับ แล้วก็เล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยนะครับ วันนี้ถ้าเกิดดูจากเรื่องของความพร้อมนะครับตัวผู้เล่นก็ค่อนข้าง full เลยนะ ก็ แจ็คสันพาวเมอร์ซานโชมาดูเอเก้ส่วนเอนโซเฟร์นันเดสเนี่ยต้องรอเช็คฟิตนะครับว่าจะลงได้หรือเปล่าก็ อาจจะลงได้นะจะคู่กับไกเซโดเหมือนเดิมนะครับ ส่วนทางฝั่งของ วูฟแฮมตันเนี่ย ก็อย่างที่บอกคือผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวผู้เล่นวันนี้ก็ถือว่าจัดชุดที่ดีที่สุดได้นะครับผมมองว่าเกมนี้เนี่ยเชลซียังดู วางผลได้นะในเรื่องของเกมรุกที่ยิงประตูได้มากมายแล้วก็โอกาสค่อนข้างเยอะในแต่ละเกมนะครับ แต่ว่าวูฟเนี่ย ก็จริงๆเกมรุกก็ถือว่าดูดีนะแต่ว่า เกมรับ เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยถ้า ให้มองถึงการคว้าสามคะแนนผมยังมองว่าเชลซีมีโอกาสมากกว่า นะครับมีโอกาสมากกว่าแล้วก็น่าจะไม่น่าพลาดนะลุ้นแค่ว่าวันนี้เนี่ยจะ ชนะกี่ประตูแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากมุมมองของทางฝั่ง ต่างประเทศเนี่ยก็จริงๆชนะลูกเดียวอาจจะ ไม่พอใจแฟนๆนะครับอาจจะต้องสวยๆสัก สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามหนึ่ง นะครับแต่ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ย โอกาสของเชลซีที่จะชนะและเก็บสามแต้มได้มีมากกว่านะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูลาลิก้าสเปนนะครับเป็นเบียเรอัลเจอกับมายอร์กานะครับ อ่าสองทีมนี้จริงๆถ้าเกิดดูจากชื่อชั้นเนี่ยอ่าเบียริวดีกว่านะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็จะบอกว่าผลงานไม่ดีเท่าไหร่เลยนะคือตอนนี้อยู่อันดับห้าก็จริงแต่ว่าอ่าผลงานไม่ดีนะชนะช่วงหลังน้อยมากนะครับส่วนมายอร์กาปีนี้มาดีเหมือนกันนะ บินสูงหัวตารางเลยตอนนี้อยู่ที่หกนะครับมีแต้มเท่ากับเบียริวเลยนะครับผลงานของมายอร์กาเนี่ยจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยจะดีก็ต่อเมื่อเล่นในบ้าน นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเกมเยือนเนี่ยมักจะผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับซึ่งถ้าเกิดไปดู head to head นะครับก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของ อ่าเบียริวคมกว่านะ คมกว่าค่อนข้างชัดเลยนะครับ วันนี้เล่นในบ้านด้วยผมเชื่อว่าจริงๆโอกาสเสมอเปิดกว้างนะคู่นี้จริงๆมายอร์ก้าก็ไม่หมูเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้อ่าเบียริวได้เปรียบในเรื่องของสภาพแวดล้อมแล้วก็อ่า เรื่องของการเล่นในบ้านที่ค่อนข้างหวังผลได้ผมเชื่อว่าเกมนี้ก็มีโอกาสที่จะเก็บสามแต้มได้มากกว่าทางฝั่งของทีมเยือนนะครับ สกอร์ผมคาดเดานะวันนี้นะครับสองคู่เลยผมเชื่อว่าวันนี้เชลซีอาจจะ ชนะสัก สองศูนย์ นะครับแล้วก็ทางฝั่งของเบียริวน่าจะเฉือนได้อย่างน้อย หนึ่งศูนย์ นะครับผมอ่ะนี่เป็นสองทัศนฟุตบอลที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ